คุณรู้ไหมคะเซอร์จอห์น ลับบ็อกพูดไว้น่าสนใจมาก เขากล่าวว่าคนเรามีเวลาให้กับสิ่งที่เราอยากทำเสมอ แต่สิ่งที่เราขาดคือความตั้งใจไม่ใช่เวลา ภาษาอังกฤษพูดไว้ว่า In truth, people can generally make time for what they choose to do. It is not really the time, but the will that is wanting. เอาจริงๆนะคะ คนเราเนี่ยมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันค่ะ ไม่มีใครมีมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าใคร แต่ทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จในชีวิต ในขณะที่อีกหลายคนเนี่ยยังไปไม่ถึงไหนเลย มันไม่ใช่เพราะเราไม่มีเวลาค่ะ เพราะว่าเวลาของเราทุกคนเนี่ยเท่ากัน มันไม่ใช่เพราะบางคนมีทุนทรัพย์ แต่บางคนไม่มีทุนตั้งต้น มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คนรวยหลายคนล้มเหลวในชีวิตค่ะ คนจนอีกหลายคนก็สร้างเนื้อสร้างตัวจนร่ำรวยขึ้นมาได้ มันไม่ใช่เพราะเงินทุนตั้งต้นชีวิต แล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าคนเราไม่มีเวลาค่ะ แต่ว่ามันเป็นเพราะเราไม่ได้อยากได้มันจริงๆ ลองคิดดูนะคะตอนที่คุณอยากได้อะไรสักอย่างจริงๆเนี่ย คุณจะหาทางไขว่คว้ามันมาจนได้ คุณจะหาทางลงมือทำมันจนได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าคุณแค่อยากได้ แต่ลึกๆแล้วคุณไม่ได้อยากได้มันจริงๆ คุณจะหาทางบ่ายเบี่ยงอ้างนั่นอ้างนี่บ่นว่าไม่มีเวลาบ้าง ยังไม่พร้อมลงมือทำบ้าง ครอบครัวไม่สนับสนุนบ้าง สิ่งเหล่านี้บ่งบอกชัดเจนเลยค่ะว่าคุณไม่ได้อยากได้มันจริงๆ อะไรก็ตามถ้ามันไม่สำคัญ คนเราจะไม่ยอมทำแล้วก็ไม่อยากทำค่ะ แต่ถ้าอะไรก็ตามถ้ามันสำคัญมากๆ เราจะทำมันทุกวัน แม้จะเหนื่อยแค่ไหน เราก็ยังตั้งใจลงมือฝึกฝนแล้วก็ทำมันต่อไป ความต่างของคนสำเร็จกับคนล้มเหลวก็อยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ ไม่ใช่เพราะไม่มีเวลา แต่เราแค่ขาดความตั้งใจ ถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะงานไหนๆก็สำเร็จได้ เป้าหมายไหนๆก็บรรลุผลสำเร็จได้ ขอให้คุณโชคดีมีชีวิตในแบบที่ปรารถนา ดิฉัน Natasha สวัสดีค่ะ